ช่วงนี้ยังโดนโซเชียลอยู่เยอะไหมคุณการ
ก็มีครับคือผมก็สู้กับเขมรแล้วผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำให้ทหาร
อืม
เอาบางคนบอกเอ้ยทหารไม่มีงบเหรอ
อืม
ตำรวจไม่มีงบเหรอ
อืม
ผมมายุ่งอะไรกับคนพวกนี้อะไรที่ทำให้ทุกคนปลอดภัยและเข้าใกล้ชัยชนะ
อืม
บอกผมผมทำให้ทุกอย่าง
จริงๆยังมีหลายภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม อืม
พวกมูลนิธิพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ลงไป ทุ่มเทสรรพกำลังอ่ะคือเวลาเราเห็น บ้านเรามีปัญหาหลายๆคนก็ ลงไปช่วย
ถูก
คนมีกำลังคนมีศักยภาพก็ลงไปได้
อืม
คนที่อยู่เบื้องหลังของพวกอย่างพวกเราเนี่ยอย่างวันนี้เรารณรงค์กัน
ค่ะ
report ไอ้ fake news ของกัมพูชาไอ้อะไรนะเปลี่ยนปราสาทจุดตาเมือนธม
ใช่
เขาเปลี่ยนมาอยู่ในเขตเขา
เปลี่ยนหมุด
ช่วยกันแก้ไขกลับมาอยู่บ้านเราให้ได้
เออ
ทำไม่ยากเลยสองนาทีคุณช่วยได้เลย
อืม
เนี่ยที่ใน Google Map อ่ะ
ถูก ไปเปลี่ยนซะอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
เออ นะอืม
แล้วก็เปลี่ยนข้อเท็จจริงก็เก่งเก่ง
ไม่รู้นะครับเอออ่าเดี๋ยวพยายามจะติดต่อสายคุณกันจอมพลังหน่อย
เออ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
อินฟลูที่ช่วยเหลือนะคะมูลนิธิคุณกันช่วยสู้
ใช่ เออ
อ่า พี่กันคุณกันจอมพลังนะคะ อยู่ในสายกับเรานะคะก็ไปช่วยตั้งแต่วันแรกๆที่เกิดการประทะเลยนะ
ครับ โอ้ ใช่
เป็นยังไงบ้าง คุณกันสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับขอแก้นิดนึงผมช่วยก่อนปะทะมาเป็นเดือนแล้วครับ
อ๋อ
โอ้
อ่าขออภัย
ใช่ใช่ใช่จำได้ที่ลำเลียงไปเออเออ
อ๋อใช่ ที่ที่ลำเลียงเอ่อบังเกอร์ ถูกไหม
คือคือตอนนี้จะ
ครับ
เออ
ออกรบกับเขาแล้วอ่ะ
ครับ ครับผมสร้าง
พี่กันตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปัญหาทุกอย่างครับ
จุดที่พี่กันลง
โอ้โหเมื่อคืนได้กอดกับ ทหาร
เออ
หลายคนได้คุยกับทุกๆคนหลังจากที่การยิงเนี่ยมันหยุดลงแต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังปะทะบ้างเล็กน้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ได้ฟังหลายเรื่องที่อัปเดตอย่างแรกเลยคือบังเกอร์ของผมตรงปราสาทตาเมือนธม
อืม
อืม
อยู่ครบทั้งสี่อัน
อ่า
อืม
และบังเกอร์ผมช่วยชีวิตทหารเป็นสิบคน
ครับ
นะครับโดนทั้งจรวดระเบิดทุกอย่างเข้ามาอัดเต็มๆเลย
อืม ฮะ
ค่ะ
รอดหมด
อืม
น้องๆอะบอกเลยว่าถ้าไม่มีบังเกอร์ผมมาแย่แน่
โอ
แล้ว
้
อืม
ก็ได้ดูภาพโอ้โห แบบเดินเพียงแค่เสี้ยววิรถกระจุยไปเลยแล้วหลบเข้าบังเกอร์ผมโอ้โหแบบผมภูมิใจมากเลยที่ที่ทำของพวกนี้ให้ให้ให้เขา
อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ
นะครับ ครับ
อืมฮะอารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างทางนู้นไม่หยุดสักทีพวกเขาก็ต้อง standby ตลอดเวลาที่จะออกไปสู้ไปปกป้องประเทศ
ครับ ตอนนี้คือเขมรนะมันส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ผมเอาพูดความเป็นจริงคือไม่เคยไว้ใจแล้วไว้ใจไม่เคยได้เลย
อ่ะ
อืมฮะ
อืม
นะครับนะ นะไว้ใจไม่เคยได้เลยนะครับผมก็ เตรียมความพร้อมยังโหลดของไปเรื่อยๆยังเอาของที่ทหารคิดว่ายังจำเป็นไปให้เรื่อยๆผมคุยกันทุกคืน
อืม ครับ
เราจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งคืออะไรที่ทำให้ทุกคนปลอดภัยและเข้าใกล้ชัยชนะ
อืม
บอกผมผมทำให้ทุกอย่าง
อืม
อืม
นะครับผมก็จัดให้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ที่ผมมาอยู่อยู่ตรงโรงเรียนเชื้อเพลิง อยู่ตรงศูนย์อพยพ
ครับ
ศูนย์ตรงนี้ผมดูแล
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมเอารถมามอบให้
อืม
อืม
ทหารเพื่อขนกระสุนขนเสบียงเพราะบางคันเนี่ยถูกระเบิดบ้างนะครับแล้วก็ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็เอาโดรนมาเพิ่มเอาแบตมาเพิ่ม
อืม ฮะ
นะครับครับก็ก็ยังเสริมความแข็งแกร่งอยู่ชุดเกราะก็ยังมอบเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มอบชุดเกราะอีกครับ
อืม
ครับไอ้จุดจุดที่คุณการอยู่เมื่อคืนเมื่อคืนเขายิงปะทะไหม
ค่ะ
อ๋อส่วนของผมเนี่ยไม่ไม่ไม่มีการปะทะครับตรงตาเมือนธมเนี่ยก่อนก่อนฟ้ามืดเนี่ยผมก็อยู่ในพื้นที่นะครับออกมานัดทหารเนี่ย
ไม่มีใช่ไหม อ๋อ
มาแตะมือกันตรงจุดปลอดภัยเอาของไปให้เมื่อ
ฮะ
ค่ะ
วานก็มีทั้งเครื่องปั่นไฟโดรนแบตเตอรี่โอ้ของเยอะแยะครับได้กอดกับน้องๆหลายคนก็เมื่อคืนไม่ได้มีการปะทะ
อืม
recheck กันแล้วนะครับตรงตาเมือนธมไม่มี
อืม ฮะแต่ก็ต้อง standby กันอยู่แหละนะมันเอา
อ๋อพร้อมแน่นอนครับ
เอาแน่ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้อย่าไว้ใจครับอย่าไว้ใจ
เออ
บรรพบุรุษเราบอกนะครับอย่าไว้ใจ
คือไม่ใช่แค่ไม่ไว้ใจนะคุณกัน
ครับ
มันไปโกหกว่าบ้านเราไปถล่มเขาก่อนอีกโอ้โหไม่รู้จะสรรหาคำไหนเลย
อืม
คือ อย่างว่านะครับเขามีความเก่งเขาประเทศเขาเนี่ยอย่างอย่างผู้นำหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะมีความเรื่องของการปล่อยข่าวเนี่ยเราก็รู้ครับว่าอย่างเขาเรียกอะไรนะบางคนนะอันนี้ที่ผมเรียกนะประชาคมโลกเขาเรียกอะไรสแคมโบเดียใช่ไหม
อืม
อ่าเรื่องของข่าวลวงข่าวปลอม
<laughs>
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือ
เออเออ
คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีความถนัดความเชี่ยวชาญหรือว่าเขาปราบปรามพวกนี้มาเยอะเลยเลย
อืม
ถนัดอะไรพวกนี้หรือเปล่านะ
อืม
อื มฮะคุณกันกันอยู่ในพื้นที่มานานเนี่ยประเมินว่ามันมัน
อืม
มันจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหนได้ไหมฮะ
ผมผมมองว่าตอนนี้ทางปราสาทตาเมือนธมนะเรามีการกั้นรั้วไปแล้วสามชั้นนะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับแล้วส่วนของเขมรเนี่ยถ้าเวลานี้เนี่ย ตัวเขาเองนะอันนี้ผมคิดเองนะผมประเมินเองนะถ้าตัวเขาบอกว่าเฮ้ยคนของเขาขึ้นปราสาทตาเมือนธมไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ตัวเขาเองอ่ะอาจจะรับแรงกดดันเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้น เขาจะลุกขึ้นมาทำอีกทีเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แหละ
อืม
แต่เราไว้ใจพวกเขาไม่ได้เลย
อืม
อืม
ก็มี
เออ
มันก็มีโอกาสอะนึกออกไหมครับคือ
ฮะอืม
วันดีคืนดีอะเหมือนที่ผมเคยพูดอะเราไม่รู้หรอกของจะได้ใช้ไหมแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมไว้ได้ใช้เมื่อไหร่เราพร้อม
อ่า
แล้วแล้วมันก็ถึงวันนั้นจริงๆที่
นี่ไง
อืม
ค่ะ
ผมสร้างบังเกอร์ก็ได้ใช้จริงๆเพราะอะไรก็เพราะเอาแน่เอานอนจากพวกนี้ไม่ได้
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ค่ะ
คือผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอ่า เหมือนที่ผมบอกนะบางคนก็พยายามลากไปเรื่องของการเมืองพยายามจะไปอะไรอย่างเงี้ยคือคือพยายามจะไปตรงนั้นให้ได้อะซึ่งผมผมมาช่วยจริงๆ
<laughs> อืมอืม อืม
คุกคีกับทหารชั้นผู้น้อย
อืม
ยันชั้นผู้ใหญ่ผมผมเจอคนมาเยอะมากเราตั้งหน้าตาทำงานครับส่วน ส่วนคนที่มีหน้าที่ใครทำอะไรยังไงผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบหรือว่า
อืมอืม
มีความรู้สึกของของแต่ละฝั่งอยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปเลยครับตามสบาย
ฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ยังโดนโซเชียลอยู่เยอะไหมคุณการ
ก็มีครับวันอย่างผมมีส่วนหนึ่งนะ คือผมก็สู้กับเขมรแล้วผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำให้ทหาร
อืม อืม
มันจะมีบางมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบเออเราอยู่ที่นี่มาสองเดือนแล้วผมเชื่อว่าผมน่าจะอยู่คนแรกหรือคนแรกๆเลยด้วยซ้ำที่อยู่ตรงนี้
อืมอืม ฮะ
แล้วผมไปกว่ายี่สิบฐานผมดูแลทหารตั้งยี่สิบฐานตอนนี้
อืม
เสิร์ฟของให้เขาบางคนบอกเอ้ยทหารไม่มีงบเหรอ
อืม
ตำรวจไม่มีงบเหรอ
อืม
ผมมายุ่งอะไรกับคนพวกนี้ ผมบอกเลยพวกเขามีงบ
อืม
แต่มันไม่ทันเพราะติดเรื่องระบบ
อืม
อืม
ชุดเกราะผมพูดเลยนะครับถ้าไปตามระบบของผมหกเดือน
อืม
แล้วเวลาเนี้ยทุกนาทีของพวกเขามีความหมาย
อืม
เกาะผมถึงเลยป้องกันชีวิตเขาได้เลยเขาเพิ่มโอกาสกลับบ้านเลย
อืมอืม
ตำรวจตชดที่ผมเอาเกาะไปให้
อืม
ระเบิดลงตรงหน้าเลยสะเก็ดพุ่งใส่หน้าอกติดชุดเกราะผมนะรอดทั้งสาม
อืมอืม
โอ้ค่ะ
คนเลย ผมผมอะเข้าใจทุกคนอาจจะรู้สึกว่าผมอะ
อืม
วุ่นวาย
อืม
แต่ทั้งหมดทุกคนเชื่อเถอะครับมันเป็นความ จำเป็นของพวกเขาพวกเขา ไม่งั้นผมจะซื้อของถูกได้ยังไง
อืม
ผมได้รับความร่วมมือจากพวกเขาทุกคนทุกคนอยากได้อะไรผมจัดหาให้จำ
อืม ค่ะ
อืม
ที่ผมพูดได้ไหม
อืม
อืม
อะไรที่ปลอดภัยกับใกล้ชัยชนะ
ครับ
ผมจัดให้ทั้งหมดพวกเขาบอกมาผมจัดให้หมด
อืม อืม
นะครับผมผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ
อืม
รู้ทุกคนมีมีตังค์เขามีตังค์เยอะครับแต่มันติดเรื่องระบบผมบอก
อืม อืม
อืม
เลย
ครับ
ถ้าจะใช้วันนี้ตอนนี้ต้องพวกเราต
อื้ม
องประชาชนต้องเนี่ยทุกทุกคนช่วยกัน
อืม
อืมอืม
ครับ
ฮะ
ค่ะให้กำลังใจพี่กันด้วยแล้วก็ทีมงานนะคะแล้วฝากไปถึงพี่ๆทหารแนวหน้าด้วยนะคะเพราะรู้เลยว่าตอนนี้คือในโซเชียลเนี่ยคือมันไปห้ามความคิดเขาไม่ได้
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ดิฉันก็เชื่อว่าพี่กันคงเห็นแหละ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมอย่าเพิ่งท้อนะ
ครับครับเข้าใจ ครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
คุณกันในในจุดนั้นยังขาดเหลืออะไรไหมฮะ
เอ่อตอนนี้ที่ศูนย์อพยพเนี่ยอาหารของกินเนี่ยผมเชื่อว่าค่อนข้าง เหลือเหลือเหลือแล้วครับก็ค่อนข้างใช้ได้เลย
อ่าอ่า ฮะ
ก็อาจจะมี อ่าที่นอน
อืมเสื้อผ้า
ครับนมเด็ก
เออ
ชุดชั้นในกางเกงในครับ
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยส่วนเจ้าหน้าที่อันนี้อันนี้ผมผมผมอย่าว่าผมนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
อ่าแล้วก็คืออย่างบุหรี่เนี่ยเขามีความจำเป็นครับก็ก็บางคนอยู่หน้างานมันเครียดอ่ะมันเครียดครับมันเครียด
อ่าเข้าใจครับ อืมอืมอืม
โอ้
อืม
จริงๆ
อืมอืม
ผมมาโทรคุยกับน้องๆกับผู้ใหญ่หลายคนมันเครียด
อืมอืม
ก็ ก็ก็อาจจะต้องการเยอะครับ
ครับ ครับอืม
แล้วก็
อืม
ของอื่นๆก็เป็นของ advance แล้วตอนนี้ผมก็หาในส่วนของกล้อง night vision อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเป็น
ฮะ
dot อ่า thermal อะไรเงี้ยก็ไปไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะหาของไปเสริมความเข้มแข็ง
อ่ะ ครับ อ่าคุณกันคุณ
อ่ะอีกอันหนึ่งขอขออนุญาต power box จำเป็นมาก
ฮะ
power box ตอนนี้ออเดอร์ผมมาเป็นร้อยร้อยตัวเลยครับต้องการมากใครมีติดต่อผมที
อ๋อ
นะครับ
power box
อ๋อ
เยอะมาก
อืม
หน้าแนวต้องการเยอะมากๆใครมีบอกผมเดี๋ยวผมจะไปส่ง
ฮะ อ่าอ่า
ถึงที่เลย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่ะ
ต้องการจริงๆครับ
คนคนอยากไปช่วยคุณกันจุดเนี้ยอยากจะเอาของเอาบุหลงบุหรี่เอาอะไรก็ตามเนี่ยไปช่วย
อ๋
ติดต่อผ่านใครยังไง
อครับครับ ครับก็สามารถทักไปที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้เลยครับ
อ่า โอเค
ค่ะ
เราจะมีจุดรับของอยู่สองที่มีที่กรุงเทพ
อืม
ครับ
ก็ตอนนี้ตรงที่ตลาดอตกนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ที่สุรินทร์
อืม
อืม
นะครับเป็นศูนย์อพยพแต่แต่ทักมาใน
ค่ะ
โอเค
inbox ก็น่าจะดีครับอันนั้น
อ่า
ได้ครับ อ่านะครับขอบคุณคุณกันนะครับเอาใจช่วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะพี่กัน
ครับ
ครับคุณกันจอมพลังนะฮะ
ค่ะ เออ
อืม
ลงกายลงแรงเป็นตัวแทนนะคะ
ลงตัง
โอ้นะ
เอออ่ะ
เราก็จะเห็น
อัปเดตข่าวกันนิดนึงคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้จริงๆมันมีหลายภาคส่วนนะว่าทางสภากลาโหมก็ก็ประชุมกันนะครับก็แถลงหลักๆก็เป็นเรื่องของการประณามแล้วก็ฟ้องต่อประชาคมโลกถึงสิ่งที่กัมพูชาทำคุณอ้วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ละเมิดข้อตกลง ค่ะ
นะครับพูดถึงเรื่องกระแสทหารรับจ้างเพราะมันมีทหารจมูกโด่งเข้ามาในภาพ
โอ้ใช่ฐานรัสเซียหรือไม่อย่างไรกำลังสงสัยกันเนี่ยนะคะ
อ่าอ่า นะครับก็กำลังบอกอย่างนี้นะครับว่ายังไม่อยากจะชี้แจงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่กำลังทำทุกวิถีทางที่จะรักษาอธิปไตยไทยแล้วก็รวบรวมข้อมูลข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็พูดอีกหลายเรื่อง
อืม ค่ะ
ก็ยังถือว่าสามารถคุมได้นะฮะไม่ได้เป็นการใช้อาวุธหนักที่ยิงใส่กัน หลักตอนนี้รวมหลักฐานกัมพูชานะครับเหมือนกับที่ทางรัฐมนตรีช่วยกลาโหมได้พูดไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้หยุดยิงไม่หยุดยิงเนี่ยก็อยากไม่รู้จะทำไงอ่ะประชาคมโลกก็คงต้องมาช่วยดูแล
อืม
อ่ะเราไปฟังคุณภูมิธรรมปิดท้ายกันนิดนึงครับ
เป็นฝ่ายที่ได้บันทึกหลักฐานไว้อยู่ก็เดี๋ยวเราใช้ตรงนั้นเป็นข้อสรุปและข้อดำเนินการ
แต่แต่สังคมเกิดคำถามค่ะท่านว่าทำไมตัวกลางอย่างมาเลเซียค่ะถึงเข้ามาพบกับกัมพูชาก่อนมาถึงประเทศไทย
ไม่มันมันไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่มองนะครับเอ่อใครก่อนหลังนี่ไม่สำคัญสำคัญว่าทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยหรือเปล่านะครับอย่างอย่างมีดราม่ามาว่าคุณอันวาขัดขัดขวางผมไม่ให้ขึ้นไปพูดบนเวทีเนี่ยอันนี้ก็ไม่จริงเพราะยืนอยู่แล้วเพียงแต่ท่านจะพูดแนะนำท่านยังไม่ได้แนะนำผมเท่านั้นเองก็มาเป็นดราม่ากลายเป็นว่าเขาไม่เข้าข้างเราอะไรเนี่ยอันนี้เป็นข่าวซึ่งมันไม่ไม่มีการตรวจสอบเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดปัญหานะครับเกิดอะไรมากเพราะนั้นผมจึงว่าให้ระวังระวังข่าวที่จะต้องเสนอออกมาให้ดี
ก็
นะครับ
ที่ว่าจะให้ทางฝั่งกองทัพของมาเลเซียค่ะ เดินทางมาที่ประเทศไทยอะค่ะท่าน
โทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ
อืม
นี่นะคะแล้วท่านก็เดินขึ้นรถไปเลยนะคะคุณผู้ชม
อืมคือ ไม่ได้ตอบอย่างชัดเจนว่าหลังมีคำถามหนึ่งนักข่าวถาม ท่านยังคงไว้ใจกัมพูชาหรือเปล่า บอกว่า ตอบอย่างชัดเจนไม่ได้ว่าเราไม่ได้ไว้วางใจเลยและไม่ได้ไว้วางใจกัมพูชามาตั้งแต่ต้นจากสิ่งที่ทำมาแต่ประชาคมโลกนั้นจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่บอกแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ